กำลังจะลงสนามแล้วครับวิชูทิศพวกเขาเป็นตัวแทนจากกรุงเทพมหานครเจอกับตัวแทนจากจังหวัดชลบุรีครับโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา นี่คือผู้เล่นนะครับที่กำลังจะลงสนาม ของทั้งสองทีมนะครับนี่ครับธนกฤษครับผู้รักษาประตูเลขหนึ่งครับมีหมายเลขสิบเอ็ดผู้ที่มาในระบบ สาม สอง หนึ่ง ครับเช่นเดียวกับทางด้านอัสสัมชัญศรีราชาครับมาในระบบ สอง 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 ครับ
ครึ่งแรกนี่ผ่านไปครึ่งทางแล้วเราพลิกได้ครับทางเศรษฐวิทย์ครับจ่ายให้เพื่อนจังหวะนี้มาที่วิภาวัฒน์แต่ก็เสียบอลครับจะโต้กลับครับทางอัสสัมชัญศรีราชายกมาจังหวะนี้แล้ว สะดุดไปหน่อยครับทางณัชนนท์ณัชนนท์เปิดด้วยขวาแล้วโบกโล่งๆเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับลูกโหม่งของทางรัตนวัฒน์วงศาพรหมครับ
โอ้ขึ้นมาเนี่ยพาบอลมาต้องชม ณชนนท์จันดีเลยแหละครับเกือบจะเสียจังหวะแล้วก็ไม่ได้สร้างสรรค์เกมลุกแล้วแล้วตามไปเอามาได้แล้วถึงเส้นหลังเนี่ยนี่ครับดูจังหวะนี่ครับจะหกคะเมนอยู่แล้วแต่ว่าพอหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ยกระชากหนีแล้วแตะคัดมาครับมงแบบว่า สัมผัสแบบว่า ให้เข้าหัวเท่านั้นแหละครับ เข้าไปเลยครับรัตนวัฒน์ วงศาพรหมครับยิงให้อัสสัมชัญศรีราชาขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับศรีราชาจับลั่นครับ แล้วอืมฝืน จะฝืน เคลียร์มาได้เอาแล้วเสียเลยครับแล้วจังหวะนี้หลุดเข้ามาแต่ลงผู้รักษาประตูแล้วโอ้โหนอกกรอบผู้ตัดสินครับวิ่งเข้ามาแล้วชูไป โอ้เป็น ล็อกโซเลยครับโอ้แล้วนี่ครับบอกว่า มันสุดวิสัยจริงๆครับแล้วโดนใบแดงเลยครับ
ก็ไม่มีทางเลือกครับจังหวะนี้ครับธาดาเคลียร์ออกมาไม่ดีครับมาเข้าทางณัชนนท์แต่หลบทางธนกฤษก็ไม่มีทางเลือกต้องตัดฟาวล์ครับไม่งั้นจะเสียประตูครับก็จำเป็นต้องเปลี่ยนครับเอาผู้รักษาประตูสำรองลงมาครับ
อืม อืม ครับ
หมายเลขสิบเจ็ดครับ ทางทักดนัยท่อท่อ
อืม
สูงเนินครับ
คือฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนเนี่ยมันโอกาสเสียเปรียบคืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมถ้าผู้รักษาประตูโดนใบแดงเนี่ยนั่นหมายว่าคนคนนั้นต้องออกไปใช่ไหมผู้รักษาประตูแล้วมันต้องเปลี่ยนผู้รักษาประตูจริงๆลงมาโดยการที่เอาผู้เล่นที่เป็นปกติออกไปอีกหนึ่งคนนั่นมันเหมือน
เสียผู้เล่นสองคนนะครับ
ใช่ครับโดยที่ได้ผู้รักษาประตูจริงๆมาแทนเนี่ยมันโอกาสในการสร้างสรรค์เกมเนี่ยโอกาสมันก็ต้องเปอร์เซ็นต์น้อยลงมันก็ลดลงไปอีกแล้วครับโอ้ ธีรพัฒน์กับปฏิพัฒน์ยืนอยู่ครับขวาและซ้าย ปฏิพัฒน์ไม่ยิงครับหลอกเสาแรกแล้วโอ้โหยิงลูกนี้ครับ ลุกสูตรครับปฏิพัฒน์จ่ายออกไปทางซ้ายให้รัชโยนตวัดมาที่เสาสองครับ นี่ครับธีรพัฒน์
โอ้
แล้วย้อนกลับมารัตนวัฒน์ครับมันสูงไปหน่อยนะ
ต้องบอกว่าหลอกหลงนะครับจังหวะแรกเนี่ยแต่ว่าทางณัชนนท์นี่เปิดแรงไปหน่อยแล้วมาแล้วครับธีรพัฒน์อยู่ฝั่งขวาเปิดเข้ากลางไม่ผ่านครับติดธาดาเคลียร์ออกมาก่อนครับ โอ้โหได้ลุ้นติดติดกันครับอัสสัมชัญศรีราชาครับ
ณชนนท์จันดีคนที่ทำให้ได้ลูก ฟรีคิกที่ต้องเสียผู้เล่น โดยใบแดงของ วิชูทิศเลยครับ ออกมาทางซ้ายรัตนวัฒน์ลั่นไปครับเสียแล้วจะโต้กลับครับหกคนของวิชูทิศออกไปทางขวา ยังได้ล็อกเข้าซ้ายเอาแล้วครับแล้วจ่ายมาลูกนี้ลุนแล้วยิงลูกนี้ติดประตูแล้วแซงเอาไว้สามลูกนี้เข้าไปแล้วครับ เข้าไปแล้วครับ หกคนครับตีเสมอเจ็ดคนครับวิชูทิศครับหกคนครับตีเสมอ อัสสัมชัญศรีราชาเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากการยิงของซุปเปอร์สตาร์ของเขาเศรษฐวิทย์คำเพชรครับ
ต้องบอกว่าเหลือจะเชื่อครับจังหวะนี้ครับตวัดยิงก่อนจังหวะแรกของทางกิตภาสครับแล้วบอลมาเข้าทางเศรษฐวิทย์ครับยิงโล่งๆตีเสมอให้กับทางวิชูทิศเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับหกคนทำสำเร็จตีเสมอได้ครับจังหวะนี้ โอ้โห
โอ้โห อายุเท่ากับเบอร์ที่อยู่หลังเสื้อครับ สิบห้าครับ เศรษฐวิทย์ ซัดหายเลยครับดาบสองของวิชูทิศครับ อืมสนุกครับคุณผู้ชมครับเอา โอ้
แล้วเหลืออีกประมาณ ห้านาทีครับยังเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งครับ หกกับเจ็ดคนครับดูครับว่าสุดท้ายใครจะผ่านเข้ารอบครับ
หัวจิตหัวใจเล่นสั้นๆครับ ไม่ซัด ปฏิพัฒน์จันหอ
โอ้โห
ม ลูกนี้ลูกสูตรของฟรีคิกเลยครับ อาจารย์ศรีราชาเนี่ยไม่ยิงนะครับ ใช้สูตรการเคาะเข้ามานอกกรอบครับแล้วให้เท้าซ้ายของปฏิพัฒน์จันหอมครับ โอ้ยิงเล่นทิศทางครับนี่ครับศิริพัฒน์ปือทองแล้วยิงเหมือนเหมือนจะแป๊กครับแล้วกระดอนพื้นครับบอลตกพื้นและฉลับครับเข้าเสียบเสาเข้าไปเลยครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับอัสสัมชัญศรีราชาขึ้นนำสองต่อหนึ่งครับ
โอ้โหจังหวะยิงของทางปฏิพัฒน์จันหอมครับ ดูไม่แรงครับแต่มุมมันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทำให้อัสสัมชัญศรีราชาขึ้นนำอีกครั้งเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับอืม
นี่น่าจะคุยกับที่ข้างสนามครับว่าเป็นแบบไหนครับเสือคิม อ้าวนอกกรอบซัดเข้าซ้ายครอสเข้ามาปัดไว้ได้วัชรพล ยังเก็บได้ที่กฤตภาสกฤตภาสมาชุรุง ยึกยักยึกยักดูหน้าออกไปเลยครับ
จะหลอกไปสุดเส้นหลังครับ แต่ออกหลังครับดูครับกึ่งยิงกึ่งผ่านครับของทางธาดาสถิติกรรมครับ
กำลังจะเข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ ในเวลาปกติ ธีรพัฒน์พือทอง ขึ้นกลับมาปุญญพัฒน์ปุญญพัฒน์ดึงสวยครับมาแล้วครับเขมชาติเข้ากลางไปธีรพัฒน์โอ้โห ใส่ดีเลย์นิดนึงแล้วจังหวะนี้ได้เปรียบก่อนนะครับและผู้ตัดสิน เป่าย้อนให้ครับนี่ครับ อย่าเพิ่งเล่น come on come on นี่ครับ จังหวะกระชากสวยของ เมสซี่คิมเศรษฐวิทย์ครับรับใบเหลืองไปนะครับหมายเลขหกศิริภพแป้นนางรอง
ดูครับสเต็ปเด็กคนนี้ครับอนาคตจะเป็นยังไงครับเนี่ย
อืม อืม คือผู้ตัดสินเนี่ยปล่อยให้ลื่นไหลก่อนนะครับเพราะว่า
จังหวะได้เปรียบนะครับ
พอใช่ครับแล้วพอมาเป่าย้อนให้แล้วถึงเป็นใบเหลืองด้วยครับ หมายเลขหกครับ
ทาง ศิรภพแป้นนางรองนะครับ
ครับ ศิลภพแป้นนางรองนะครับหมายเลขหก
แล้วฟรีคิกครับของทางวิชูทิศครับ เศรษฐวิทย์ครับเบสซี่คิม สายตามุ่งมั่นครับดูว่าจะยิงหรือจะเปิดเข้าไปครับเศรษฐวิทย์ครับ แล้วเวลากำลังจะหมดด้วยครับ
ครับ
ดูว่าจะมีทีเด็ดในลูกฟรีคิกหรือเปล่าครับ
เราครบแล้วครับนี่กราฟิกขึ้นมาทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีนะครับ ได้ลุ้นเลยช่วงเวลากดดันตามอยู่ลูกเดียวครับ เมสซี่คิมเศรษฐวิทย์ยอดไปในเขตโทษและชกออกไปได้พัชรพลพุทธิวงศ์ครับมา
ไม่ไว้ใจครับจังหวะนี้พัชรพลครับ
ครับ
ทุบออกไปก่อนครับ ได้ลูกเตะมุมครับทางวิชูทิศแล้วเป็นเศรษฐวิทย์ครับวิ่งมาเปิดเตะมุมต่อครับ ยังไม่จบครับคู่นี้ วิชูทิศยังมีโอกาสครับ เปิดเข้ากลางมาจังหวะนี้มาที่เสาสองมองยังมงเคลียร์ไว้ได้ครับทางธนพจน์ครับ
ครับ
เป็นลูกทุ่มของทางวิชูทิศครับ แล้วทุ่มมาเลยครับ อืมบอล
อ้าว
แล้วเศรษฐวิทย์บังได้มาแล้วครับหนึ่งต่อสองจังหวะนี้เลี้ยงจี้เข้ามาไปทางขวาจ่ายให้เพื่อนแล้วยิงด้วยขวาติดบล็อกครับอัสสัมชัญศรีราชาเคลียร์ได้ครับโอ้แต่ยังได้อยู่ครับทางวิชูทิศโอ้แล้วจังหวะนี้ห้าสิบห้าสิบได้ฟาวอีกครับ
เอาแล้วครับ โอ้ ยังไม่จบง่ายๆนะครับบีบหัวใจแฟนบอลของอัสสัมชัญศรีราชาเหลือเกินครับดูก่อนครับจังหวะนี้เตะบอลแล้วครับยกมาแล้วโดนสกัดกั้นครับไปฟาวครับเขมชาติสุขโต
ผู้รักษาประตูก็ขึ้นไปแล้วนะครับวิชูทิศครับ
ใช่ครับเพราะว่ามัน อาจจะเป็นเพลย์สุดท้ายไม่มีอะไรจะเสียแล้วตัดเข้ามาลูกนี้โอ้โห แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ ในรอบแปดทีมสุดท้ายคู่แรกครับผลปรากฏว่าโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาครับเอาชนะโรงเรียนวิชูทิศไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับสุดมันจริงๆครับปรบมือให้กับทั้งสองโรงเรียนหน่อยครับ
ต้องบอกว่า คู่แรกนี่ก็มันหยดครับสู้กันอย่างเต็มที่ครับ หกคนแต่ไม่เป็นรองครับ
และนี่คือ Man of the Match ครับผู้เล่นยอดเยี่ยมของเกมครับหมายเลขแปดกัปตันทีม รัชนนท์จันดีครับรับเสื้อ เอ็ม วี พี นะครับจากโวไปครับโดยคุณเกิกพันธ์สุวรรณพ รองผู้จัดการฝ่ายและปฏิบัติหน้าที่ผู้จัดการฝ่าย production รายการและอีเวนต์ครับช่อง เจ็ดHD ส่งมอบเสื้อ เอ็ม วี พี สวยๆครับจากโวครับ ยอดเยี่ยมทีเดียวครับณชนนท์จันดี